ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบ้านมันบ้านอีกจักคลิปครับนี่ก็คือว่านนางคุ้มหรือว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นว่านดีในตำราอีกชนิดหนึ่งครับที่มีคุณความเชื่อมาแต่โบราณครับ ครับว่านนางคุ้มก็ถือว่า เป็นว่านเกี่ยวกับการป้องกันภัยครับ คอยเฝ้าคุ้มครองป้องกันภัยครับก็เชื่อกันมาก็คือถ้าปลูกว่านนี้ไว้ก็ เชื่อว่า คือมีคนแก่ครับคอยเฝ้าบ้านเรือนเฮาเนาะครับคุ้มครองป้องกันบ้านเรือนเฮา ให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงครับ ครับคลิปนี้ก็สิบ่เว้าถึงลักษณะของเพิ่นหลายปานใดครับ เพราะว่าผมก็เชื่อว่ามีหลายท่านครับที่มีปลูกไว้ประจำบ้านเนาะครับ ครับ เฮาก็ฟังจักเล็กน้อยครับสำหรับลักษณะของเพิ่นเนาะครับ ครับหัวของเพิ่นก็มีลักษณะคล้ายกับหัวหอมใหญ่ครับใบกลมใหญ่เนาะครับ แล้วก็เป็นคลื่นสีเขียวครับ แล้วก็มีการดอกชูขึ้นมานะครับเป็นดอกสีขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อครับปลูกไว้บ้านเรือนก็ มีคุณความเชื่อว่าป้องสามารถป้องกันอันตรายจาก สิ่งบ่ดีต่างๆครับป้องกันอันตรายจากฟืนไฟเนาะครับป้องกันเกี่ยวกับการไฟไหม้นี่แหละครับ กันสิ่งบ่ดีต่างๆบ่ให้เข้ามาสู่บ้านเรือน ของเฮาแล้วครับโบราณก็ได้เปรียบ เทียบไว้ครับก็คือว่าถ้าปลูกว่านนี้ไว้ครับ ปลูกไว้บ้านเรือนก็เหมือนมีกำแพงแก้วเจ็ดชั้นล่ะครับคอยคุ้มครองป้องกันอันตรายเนาะครับ เพราะอำนาจของว่านซอยคุ้มครองล่ะครับ ครับหรือว่าเฮาสินำว่านพก พาครับนำหัวของว่านเนาะครับพกติดตัวก็ให้เสกด้วยคาถา อุทธังอุทโธนะครับร้อยแปดจบเนาะครับก่อนพกพาหัวว่านติดโตครับก็สิเป็นคงกระพันชาตรีหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอครับ ในการรดน้ำก็ให้เสก เสกด้วยคาถาอิติปิโสภควาแล้วครับสวดจนถึงภควาติสามจบ ก่อนเสมอเนาะครับจึงรดน้ำครับก็สิเป็นมงคล ดีแล้วครับ ครับนี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลครับที่มีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณเนาะครับแล้วก็มีบันทึกไว้ในตำราครับสำหรับว่านนางคุ้มหรือว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะครับคนโบราณเพิ่นก็ได้มีความเชื่อกันมาตลอดครับว่ามีว่านนี้ไว้ปลูก ไว้หน้าบ้านหน้าเรือนครับหรือว่าปลูกไว้บ้านเรือนเนาะครับก็เหมือนมีสิ่งคอยคุ้มครองป้องกัน บ้านเรือนเฮาครับ ซอยปกป้องคุ้มครองเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ